สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในคลิปหวยเซียนหนองคายเนาะค่ะเซียนหนองคายงวดก่อนก็ให้ตัววิ่งมาสี่กับเก้าค่ะ จับคู่เข่าค่ะงวดนี้จับคู่เข่าเนาะค่ะเนาะเข้าเสียทีหลังจากเข้าตั้งแต่ตัววิ่งเนาะเข้าอยู่ตัววิ่งตลอดมาเนาะค่ะตัววิ่งเข้าตลอดงวดนี้สี่กับเก้ามาแห้งเจ๊แดงก็เลยเอาเก้ามาแห้งเพราะว่าท่านอื่นก็ให้เก้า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 เนาะค่ะเนาะงวดนี้สิได้ตัวใดกับตรงกับท่านอื่นเฮาก็เอาตัวนั้นล่ะค่ะเนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเก้าศูนย์ออกอยู่ที่นี่แล้วก็งวดเจ็ดเก้าก็ออกอยู่ที่นี่เนาะแต่ว่างวดนี้มันสิออกบ่เจ๊แดงเบิ่งแล้วก็คือจังใดอะไรคะคนสวยยายกำลังอัดคลิปอยู่เบาเสียงลงค่ะสี่หนึ่งสี่สองบ่คือเจ๊แดงว่าสี่เก้าคือจักหน่อยเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งก็บ่คือเพราะว่าเออมันใกล้กับแปดหนึ่งเนาะเก้าสองก็บ่แม่นเพราะว่าเขาดับสองเนาะเจ้าดับสองที่นี่เก้ามาอันดับหนึ่งเนาะเขาเจ้าก็มาเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ซะส่วนมากเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าหกมาแรงที่สุดค่ะงวดที่แล้วเนาะมางวดนี้สิได้ตัวใดฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงเนาะค่ะเนาะสั่งซื้อครีมมาก็ตะทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะศูนย์เก้าสอง แปดแปดเก้า สองห้าหกแปดนะคะขอบคุณที่ท่านที่ติดตามเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะสำหรับแนวทางขอบคุณเซียนทุกเซียนขอบคุณอาจารย์ทุกอาจารย์ที่ได้นำผลงานตัวเลขของท่านออกสู่สายตาประชาชนทั่วโลกทั่วไปเนาะค่ะต้องอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็เบิ่งอยู่ในประเทศเพิ่นก็เบิ่งจะเบิ่งน้อยเบิ่งหลายเพิ่นผ่านมาพ้อก็เพิ่นก็เบิ่งคือเก่าค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆกดติดตามไว้ค่ะจะได้เห็นนะคะถ้าไม่กดติดตามก็จะไม่เห็นนะคะถ้าเห็นคลิปเจ๊แดงแล้วก็กดติดตามไว้กดไลค์ไว้ให้นะคะไม่กดแชร์ก็กดไลค์กดติดตามไว้นะคะสั่งซื้อครีมมาครีมจัดโปรลดราคาอยู่ตอนนี้ค่ะที่พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบสองออยพัดบำรุงสายตาเนาะค่ะบำรุงทุกส่วนในร่างกายเน้นหัวใจแล้วก็ตับอ่อนนะคะก็อยู่ที่ กระปุกละสี่ร้อยห้าสิบเมื่อท่านซื้อสามกระปุกค่ะถ้ากระปุกเดียวกะห้าร้อยบาทเนาะค่ะเนาะ ถ้าสองกระปุกกะ พันบาทแล้วก็ถ้าสั่งสามกระปุกลดให้ทันทีเลยค่ะกระปุกละห้าสิบบาทพุ่นนะลดเนาะ ลดราคาทั้งแคลเซียมเนาะค่ะ ทั้งแคลเซียมทั้งยา สายตาเนาะค่ะเนาะ เอา เบิ่งตัวเลขของเซียนหนองคายกันค่ะ <coughs> สามสี่เก้าสองหนึ่งศูนย์มาศูนย์เก้าเก้าศูนย์แล้วก็มาสามสี่ข้างบนด้วยนะคะเนาะ มาเกือบครบบนครบล่าง นะ สี่หนึ่งอ่ะเหลือขาดแปดตัวหนึ่งมานั่นครบบนเลยค่ะ งวดนี้สิครบตัวใดไปพิจารณาไปนำกันค่ะ นะคะเซียนหนองคาย สิบ่มาหาสี่ซะบ่มาตรงนี้สองเที่ยละเด้ค่ะ มาตัวนี้สองครั้งแล้ว เนาะเอาท่านผู้ชม ท่านอย่าเบิ่งแต่ตัวนั้นเด้อค่ะเด้อ ในช่องตารางขอให้ท่านเบิ่งเนี่ยค่ะ เจ๊แดงชอบในหวยช่องตารางนะคะงวดนี้นะ ไม่ชอบจับคู่เท่าไหร่นะ ชอบหวยในตารางมากกว่าจับคู่เก้าสาม เก้าห้า เก้าสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งห้าค่ะ เจ๊แดงเบิ่งกันนะ หวย หวยแม่สว่างกับมาแล้วเด้อค่ะมาแล้วเดี๋ยวลงในคลิปต่อไปในมือต่อไปนะคะ เนาะ หวยคนพลพิสัยก็มาแล้วค่ะ หวยคุณพลพิสัยก็มาแล้วเก้าศูนย์ตรงๆนะคะเก้าศูนย์ตรงๆวันนี้สิได้ตัวใดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงด้วยค่ะ วิเคราะห์ไปนำกันเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้า สามสี่เก้าหมดก่อน มาออกสี่หนึ่ง ศูนย์สามมาอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้เลย ศูนย์สามอันนี้เป็นสี่หนึ่งงวดนี้มาศูนย์สามค่ะ เนาะ งวดนี้มาหนึ่งสี่งวดนี้มาศูนย์สาม งวดนี้ งวดก่อนมา ศูนย์เก้าอยู่ตรงนี้งวดนี้สิมาหาสี่บ่ค่ะ เอาค่อยรับชม สามสี่เก้า อืมงวดนี้เก้าศูนย์ ศูนย์ เอา ถ้าเก้ามานะคะใส่ไปเลย เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าแปดเก้าสามเก้าสี่ อ๋อเก้าสี่เพิ่นก็จับให้แล้วเก้าห้าเพิ่นก็จับเก้าสามเพิ่นก็จับ เหลือเก้าแปดกับเก้าห้าค่ะ ถ้าจะให้ครบชุดน่ะนะ นะคะ วันนี้เก้าห้าได้แล้ว เก้าสี่ได้แล้วเก้าสามได้แล้ว เหลือเก้าแปด กับเก้าศูนย์ค่ะศูนย์ก็ตัดออกเนาะ เอาถ้าจะให้ครบสูตรนะ จะให้ครบสูตร เก้าศูนย์ เขียนไว้เองก็ได้แต่เก้าห้าไปแล้วเก้าสามมีแล้วเก้าสี่มีแล้วเก้าแปด มันสิออกกระตุกเก้าอยู่นี่บ่เบิดปีนบ่ติ เก้าศูนย์เก้าสามมีหมดแล้วห้าตัวเองค่ะ ถ้าจะมาหนึ่งกับหนึ่งเก้า หนึ่งแปดหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์บ่เอา นะคะหนึ่งศูนย์ไม่เอา หนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ซึ่งมันก็เป็นเป็นไปไม่ได้เนาะค่ะฟันตัวเดียวเก้าเลยค่ะที่เขาว่าเขาก็สร้างมันเถอะเนาะ หนึ่งไม่ให้มาเหลือเก้าตัวเดียวค่ะหาใส่เอาเลย อยู่ในนี่ว่ามีเก้าหนึ่งค่ะซื้อวัตถุเก้าโลดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ก็บ่ต้องซื้อค่ะมันออกแล้วเนาะ ก็ค่าทิ้งเออก็เหลือแต่เก้าห้าเก้าแปดเก้าสามเก้าสี่เก้าสามเก้าห้าเก้าสี่ อ้าว จบบ่จับคู่นี่บ่ถ้าจับคู่สามสี่มันก็ไม่มีเก้าเลขวิ่งเขาเข่าแทบทุกงวดน่ะเราไปดูเจ้าอื่นว่าเขาจะวิ่งตัวไหนแค่นั้นล่ะเอาก็มีพลาดได้หางวดก็พลาดงวดหนึ่ง เจ็ดงวดก็พลาดงวดหนึ่งสำหรับเซียนหนองคายเนาะค่ะ ก็เข้าไปเบิ่ง ก็พิจารณาเบิ่งได้เบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นเด้อค่ะว่ามาเก้ามาหนึ่งบ่ แต่งวดนี้ฟันธงว่า จะเขาจะไม่ให้มาหนึ่งนะคะเขาจะดับหนึ่งนะคะถ้าซื้อหนึ่งดัดซื้อเบาๆค่ะเป็นน้ำเจแดงนี่ละบอกจึงซื้อบ่ถึงหลายสิว่าเด้ เขาไม่ให้มาหนึ่งนะคะงวดนี้ไม่ให้มาหนึ่งค่ะ จะเขาใดหรอติ ก็ว่าตามเขานั่นล่ะค่ะ เขาใดก็เขานั่นล่ะ ซื้อบ่ซื้อก็เรื่องของท่านโตมักบ่เจ๊แดงบ่ได้ขัดลาบขัดก้อยเนาะเนาะ ตามมักตามบุญวาสนาเจ้าของนั่นล่ะค่ะ ก็เอาไปเลยตัวนี้เป็นไรเนาะ งามเลยค่ะงามงามงาม เนาะ งามเลยค่ะนี่ เจ๊แดงว่านะสวยมากๆเลย สามแปด เพิ่นบ่จับนะ มันอาจจะมาออกตัวนี้เจ๊แดงวงกลมให้ดีกว่า เจ๊แดงว่ามักตัวนี้ มักตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เก้าสามก็มัก ห้าสี่ก็มักเอา ไปแล้วโอ๊ยมันบ่มีตัวเด่นเนาะเลขของเพิ่นมันต้องมีตัวเด่นค่ะต้องติดเก้าติดหนึ่งนะคะ เอาพิจารณารวยๆถูกหวยไปนำกันค่ะ สนใจครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดค่ะ ครีมชุดละ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเวลานี้ สิขึ้นมือใดบ่แน่บ่นอนค่ะภายใน เมษานี้สงกรานต์นี้เท่านั้นเนาะค่ะเนาะภายในเมษาหรือสงกรานต์นี้เท่านั้นนะคะทักมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดเจ๊แดงก็ใส่ทุกมืออยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมครีมกลางคืนนี่ครีมกลางคืน เจ๊แดงใส่ ใช้เบิดไวๆเพราะว่าเจ๊แดงทาเช้าทาแลงเลยเดะนี่เดี๋ยวนี้นะสตาร์ฟหน้าเจ้าของไว้มันเหี่ยวมันเฒ่ามันหกสิบสองแล้วเนาะก็อยากให้เห็นผลเร็วก็อยากให้อยู่คงอยู่คือเก่าเนาะค่ะก็เลยทาทับด้วยตัวนี้ทั้งกลางคืนกลางวันเลยใช้สองตัวพร้อมกันไปเลยเนาะค่ะ ผู้ใดอยากเห็นผลเร็วก็ใส่สองตัวกันไปเลยค่ะซื้อใหม่ๆนะคะใช้สองตัวไปเลยเนาะค่ะต่อไปจังประหยัดเนาะค่ะชุดแรกทาทับไปด้วยกันเลย ชุดที่สองจัง อัน จังจังประหยัดใส่เนาะค่ะเนาะเจ๊แดงอยากให้เฮ็ดจังซั่นเนาะเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเจ๊แดงจนจบเนาะค่ะขอให้ท่านรวยๆถูกหวยไปนำกันผู้ใดเบิ่งเจ๊แดงจนจบวิเคราะห์ให้ฟัง แล้วว่าเป็นจังใดจะแจ้งเนาะค่ะเนาะ นี่บอกตัวเลขเฉยๆ แล้วเราต้องวิเคราะห์ไปด้วยว่ามันน่าจะมาและไม่มาตัวไหน ถ้ามาเก้านะคะ ไปเลยค่ะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าเนาะค่ะเก้าแปดตัวหนึ่งแล้วค่อยมาวิเคราะห์ตัดออกว่ามันจะมาตัวไหน เนาะค่ะ ในตารางก็ถูกเด้อค่ะเด้อแต่ว่าหนึ่งเจ๊แดงว่าไม่น่าจะมานะคะหนึ่งไม่น่าจะมาอย่าเสียเจ๊แดงเรื่องงวดก่อนกับฟังความคนอื่นแต่งวดนี้ ก็น่าจะเป็นเช่นไร <laughs> ถ้ามาหนึ่งอย่าด่าเจ๊แดงเด้อค่ะเอาเจ๊แดงขอตัวหนึ่งก็น่ามาเด้อค่ะเพราะงวดก่อนออกแปดหนึ่งงวดนี้ก็ยังหนึ่งคนคงเหลือก็บ่แน่เด้ เอาเพราะฉะนั้นมาได้ทุกตัวมักไผมักมันเนาะค่ะเอาไปเสี่ยงไปฝันลองเบิ่งว่ามันสิฝันดีบ่เนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ